ครับวันนี้กลับมาสู่คอนเทนต์หลักของรถผมก็คือการซ่อมรถนั่นเองที่มาอยู่ร้านกาแฟเพราะว่าเดี๋ยวขอความช่วยเหลือจากพี่ฟิล์มให้เขาช่วยนะครับ เรื่องมันมีอยู่ว่า กระจกข้างผมหายไปนะครับเพราะว่า มันพังเว้ยก็เลย <laughs> ถอดออก และนี่ก็คือสภาพกระจกของผมตอนนี้นะครับ สาเหตุมันคือเนี่ยจะมีกิ๊บหนึ่งตัวเนี่ย มันหลุดออกมา ซึ่งปกติอ่ะ มันจะอยู่นี่มันจะมีตัวนี้ สปริง ใส่ลงไปปุ๊บแล้วก็มีตัวครอบใส่ปุ๊บ กดลงไปแล้วก็กิ๊บล็อก กิ๊บมันจะล็อกกับในนี้นะครับเนี่ยมันจะมีบ่า เนี่ยบ่าตรงเนี้ยไว้ใส่กิ๊บ ปัญหาคือไอ้สปริงตัวเนี้ย แม่งโคตรแข็งอะกดไม่เข้าผมกดยังไงก็กดไม่ลงก็เลยใส่ไม่ได้ ก็เลย กระจกก็แยกไว้แยกร่างอย่างที่เห็น ตอนแรกอะตั้งใจจะซ่อมเองแล้วทีนี้ซ่อมไม่ได้ก็เลยงั้นตัดสินใจเดี๋ยวเปลี่ยนกระจกเลยวันนี้ก็เลยขับมาร้านกาแฟให้พี่ฟิล์มช่วยเปลี่ยนนะครับเพราะว่าผมไม่มีสว่านมันต้องใช้สว่านเจาะเว้ยกระจกใหม่ที่จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับกระจกใหม่ที่จะเปลี่ยนเป็นกระจก Craft Square GT ซึ่งผมซื้อมานานมากแล้วอะน่าจะซื้อรถใหม่ๆก็หาซื้อกระจกเลยอะ ตอนแรกอะผมตั้งใจจะแปะตรงนี้เว้ยเจาะประตูแล้วก็แปะมันสวยกว่าแต่ทีนี้ว่าถ้าสมมุติเราเจาะประตูไปแล้วอะแล้วเกิดกระจกมันใช้แล้วแบบเราใช้ไม่ได้จริงๆอะ เราจะได้ไม่เสียดายประตูนะครับที่ผมจะใส่ก็คือเดี๋ยวจะเอามันจะมีแผ่นเพจ เอาไว้แปะตรงข้างๆแทนกระจกเก่าแล้วก็เจาะรูยึดกับไอ้กระจกตรง craft square นี้เพราะว่า ถ้าสมมุติเราใช้ไปเรื่อยๆแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่โอเคอ่ะเรายังสามารถ เปลี่ยนกลับใส่กระจกเดิมได้โดยที่ประตูยังไม่ได้เจาะนะครับถ้าหากว่าเจาะประตูไปแล้วเนี่ยมัน ผมว่าใจผมยังไม่ได้พอ <laughs> ถ้าสมมุติว่าใช้แบบ craft square แล้วเรารู้สึกว่า โอเคใช้ได้มันไม่เมื่อยอ่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะประตูใส่กัน แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวกินกาแฟก่อน เคยกินหมดไหมไม่ซื้อมา
ซื้อเผื่อลูกค้า เออลูกค้าเช้าได้กินทุกวันที่ซื้อ
ดอกไม้ไหม
ดอกไม้แตกเต็มปาก
ใช่ไหม
เหมือนเดินอยู่สวนนงนุช
ตอนที่ ดมช็อตอะ ผมยังงงอยู่นะเว้ยแต่พอแบบโดนน้ำไปแบบโอ้โห
สวนนงนุชป่ะ สวนนงนุชนะ คือมันเป็นอย่างนี้
ชมพูเลยพี่ชมพู
ส่วนตัวนะเอาส่วนความชอบส่วนตัวก่อน
ผมว่าชมพู พี่น่าจะไม่ชอบใช่ไหม
ส่วนตัวไม่ชอบเฟืองบดนิสัยนี้
เหรอ
flavor เต็มๆอันเนี้ยถ้าสำหรับคนกินสเปรย์ยังถือว่า
ชอบซึมๆมา
body เยอะถูกไหม ส่วนตัวเนี่ยคือ body กลาง ปกติกิน body เยอะกว่านี้
อ๋ออ่า
นึกออกไหมทีนี้พอ flavor มันมาเต็มความคาดหวังของคนกินสเปรย์ส่วนใหญ่ เป็นแบบนี้
อ่าใช่ใช่
กินปุ๊บ flavor มาปึ้ง
ใช่
ถ้ากูจะหากูต้องมาเลยไม่ใช่มานั่งรอแบบ
เออ
กูไม่ได้สนุกขนาดนั้นบางทีนึกออกปะอยากได้แบบง่าย
เออเออ เออผมว่าแบบนี้เข้าถึงง่ายกว่า
ๆคนส่วนใหญ่ใช้เฟืองแบน เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาใช้เฟืองแบนเพราะพยายามดื้อเล่น conical เฟืองกลวย เครื่องบดตัวเก่าเป็นเฟืองกลวย
ตอนเนี้ยมันคือลักษณะของเครื่องบดเลยใช่ไหม
ใช่ลักษณะเป็นเหมือนนิสัยของเฟือง ถ้าเรา มองกันที่สมมุติเราเป็นคนในวงการกาแฟ
อืม
เรามองที่บด มันคือแบบโอ้ลายฟันมันอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นรอบบดมันเท่านั้นเท่านี้ สมมุติเรามองในมุม mechanic เรามองในมุมแบบ
และนั่นแหละครับ ก่อนที่จะเริ่มงานก็นั่งคุยลำกันก่อน <laughs> ตามสไตล์ครับมาร้าน someluck ผมไม่เคยได้กลับบ้านไวเลย ติดนั่งคุยเล่นซะนานนะครับ ที่ร้านยังมีปังโกะให้กินอีก คือถ้าไปเช้าๆอ่ะมีให้กินตลอด
อาจจะไม่ทั้งหมดเพราะมอเตอร์เอาแค่ส่วน เราหมุนเราแบบหลายๆอย่างอะไรแบบเนี้ยมันไม่ได้แบบเป๊ะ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  แต่ชอบนะชอบบรรยากาศมืดๆ
นี่ครับ พวกมาครับ เมื่อวานนัดเพิ่งไปปั่นเพื่อนซื้อคูเป้มาอีกคันหนึ่ง
ประมาณแบบตี 5 6 โมงอ่ะออกไปยืน
ครับสวัสดีครับทำไมท้องฟ้ามันมืดมนจังวะ
ตอนนี้ ลำเสร็จเรียบร้อยกว่าจะได้เริ่มทำหมดไปเป็นชั่วโมงครับ <laughs> นั่งคุยเล่นกับนัดกับพี่ฟิล์มอยู่ก็เดี๋ยวมาเริ่มเลยใส่กระจก
เข้าเรื่องผ้าดี
มาแล้ว ร้านกาแฟที่มีเครื่องมือนิดหน่อย
อันนี้ แต่
มันต้องขันอันนี้ก่อนพี่
คล้ายๆ WD อะ ที่มันไม่ขยับเพราะมันแน่นหรือเปล่าแกนมันอาจจะหลวมแล้วก็ได้นะ
หรอ
เออ
ไอ้เหี้ยอะไร
มันไม่เคยขยับอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองดูแกะดูก่อน ออกไหมพี่ขอให้ออกนะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่ออกจริงๆแล้วมันเสี่ยงหวานไม่ต้องเอาออกก็ได้พี่
EK9
มองไม่ทันเลย
ฝั่งนู้น
เออว่ะ ต้อง
ต้องอันนี้ร้อยเข้าเบ้านี้
ได้แล้วแหวนเนี่ยลองแปะอยู่ข้างหลัง
แหวนนี่ประกบอยู่ข้างหลัง
ร้านกาแฟ ตอนแรกนี่กะว่าจะมายืมเครื่องมือ
เออ
อันนี้เขาทำให้แล้วเนี่ย
รูอยู่ข้างบนใส่น็อตอยู่ เพราะกูบ่นในใจอยู่ว่ากูจะไขยังไงวะไอ้เหี้ยรูอยู่ตรงไหน
โอ้โห ยังกระจับวางแล้วดูรูดิ
เอายัง
จอแบบพอดีเป๊ะ
แต่แหวนอันนี้มีบ่า
อ่ะ เพราะว่าอันนี้แหวนที่บ้านผม
อ๋อ
โอเค
รับติดตั้ง ประดับยนต์ ถูกไหมเนี่ย ยังไม่ทะลุ แต่กลัว
อ๋อ อันนี้ตัวทดลองใช้ใช่ไหม
เนี่ยทะลุแน่อันเนี้ย <laughs> พอแล้วพอแล้วได้ตัวแน่นแล้วตัวที่เหลือแม่งอยู่แล้ว
แน่นแล้วนะ
ไปนั่ง เดี๋ยวล็อกให้ นี่ดูดี
ติดอยู่นะ
พอดีเลย
แล้วก็ปรับ
ลองไปนั่งดูก่อนว่าองศานี้มันนี่ แล้วปรับอันนี้ยังไงอ่ะ
โอเคละ
อย่างนี้เหรอ
ใช่
นั่งต่อ เฮียมันเฉียงจัดเลยนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มันไม่ชินเว้ยพี่ ปกติเราจะเห็นตูดรถตัวเองไง
เอาจริงป่ะ เลี้ยวแล้วไม่รอใครก็พอแล้ว
ไม่เคยนั่งรถนี่ปะ
ไม่เคยวะ
ลองนั่งดูดิ
อยากลองขับ
ได้เดี๋ยว
ไม่เตี้ยวะ
ไม่เตี้ย แม่กูอยากเอาสามประตูมาจอดคู่จริงๆก็เป็นแบบเนี้ย
แต่ประตูมันเตี้ยมาอยู่แล้วไง
ลั่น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 
เอาใหม่เอาใหม่
มึงนั่งให้มันเหมือนคนขับอ่ะ เอา พอแยก
ได้ปะ
เนี่ยวันละข้าง
นี่ครับติดเสร็จแล้ว โอ้อย่างซิ่งอ่ะ เดี๋ยวติดอีกข้างแล้วไปลองขับดูว่ามันจะใช้งานได้จริงเปล่า ตอนนี้ถอดกระจกอีกข้างรอแล้วครับเดี๋ยวติดตั้งอันใหม่เข้าไป ทีนี้งานละเอียดนะครับ บาริต้าบอกว่าไม่ได้สองข้างมันต้องเท่ากัน ถ้ามันไม่เท่ากันแล้วบาริต้าหงุดหงิดครับ คือบอกเลยถ้าผมทำเองอะช่วยกว่านี้เยอะ คิดถูกแล้ว
ช่องนี้นี่มีทีม production นะครับ
กูเป็นทุกอย่างให้พวกมึงแล้วจริงๆ
เออได้ปะ
เท่ปะเท่ปะเท่ปะ
เออใช้ได้ใช้ได้
แต่ว่ากระจกสกปรกมากเลยว่ะ <laughs> เนี่ยดูดิคนเลอะเลยไม่เคยล้างเลยมันเอาออกได้ป่าวะเนี่ยคราบเนี่ย
ไหนเนี่ย ได้
คราบน้ำเนี่ย
มันมีไอตัวน้ำยาที่มันกัดกระจกแต่
เสร็จแล้วครับสองข้าง ใช้ดีหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ๆสวยแน่นอน เอาไปลองกันนั้น
เรียบร้อย โหแม่งเบาะนี่ขยับอะไรไม่ได้เลยปะเนี่ย เนี่ยเมียนั่งบ่นมาเนี่ย
ไม่
ฮัลโหลครับ อะไร
กระจกฝั่ง
ทำไมมันเห็นบีปะ มันต้องเห็น
มันมองไม่ค่อยเห็นเว้ย
ต้องเห็นตูดนิดนึง เปิดกระจกได้ปะล่ะ
ไม่ได้ดิ
อ้าวเวน
อันนี้ไปฝั่ง เดี๋ยวไปลองขับดูนะครับ ตอนนี้กระจก เคยได้ยินคำว่านี่ไหมของเดิมดีที่สุด
กระจกทรงสปอร์ต
สวยแต่ว่ามันมองแคบกว่าของเดิม
เออ
เราก็กลับมาแล้ว
กลับเลยอ้าว
ลอง แหงนขึ้นนิดนึง แปลว่า เหลี่ยมนี้มันจะ ดูได้คนเดียว
ไหนตรงไหน
หมายถึงว่ากระจกอะ หมายถึงว่าคนอื่นมาขับมันปรับไม่ได้
เออ
แต่ลองดูนะตัวสูงใกล้ๆนี่อาจจะได้
แม่งเอาเรื่อง
ถ้าปรับเบาะขยับนี้เอานะ
อุ้ยติดตูด
จับตรงนั้นนะ
อันนี้
เออนั่นแหละ
โอ้ยเนี่ย แม่งกระชับเลยอ่ะ
มองกระจกพอได้ปะ
เออพอได้เฮ้ยอันนู้นสูงนิดนึงว่ะ
ได้อยู่นะ สูงเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงเดี๋ยว อุ้ย แม่งเอ้ย เดี๋ยว
คันขาวอะเราท่อดู อันนี้นะลองขับรถผมนะครับ
ดีอะ
แต่คลัตช์มันจะแบบระยะน้อยๆหน่อยนะแปลกนิดนึง
โอ้แต่ท่อแม่งแบบ
ลากได้นะลองดู
ไม่แต่ทำไมเครื่องมันช่างแตกต่างขนาดนี้ นี่เกียร์อะไรวะเนี่ย
เกียร์3ไปลองรถแป๊บเดียวมีพวกใหม่มาเฉย อันนี้ชื่ออะไรนะ
ดีใจ
ตัวเนี้ยน่ารักเหมือนหมีเลย
ตอนนี้
หลังจากที่เปลี่ยนกระจกเสร็จแล้วก็มีบริการถ่ายรูปด้วยนะ <laughs> พี่ฟิล์มถ่ายรูปให้ด้วยแล้วก็ผมขอให้เขาถ่ายรูปปกให้ด้วย Full Service
มัน ได้กำไรมาก
ได้เปลี่ยนอะไรแถมได้รูปด้วย
ความสะดวกอะ
สรุปแล้วอ่ะ
ที่กูคิดไว้ก็คือจะดึง
ไอ้กระจกที่เปลี่ยนใหม่อ่ะ ระยะการมองเห็นหรือว่ามุมมองอ่ะมันแคบกว่าของเดิมนะครับ
แล้วก็คุยกันว่าจะเอา แล้วก็เอาไปทั้งหมด
ซึ่งของเดิมอ่ะ
เช็ค
มันดีกว่า <laughs> แต่เนี่ยมันได้สวยกว่าแล้วก็ตอนนี้ของผมคือของเดิมมันใช้ไม่ได้ก็เลยต้องเปลี่ยนจำเป็นต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนเดี๋ยวใส่ไปท่านี้ก่อน
ใหญ่ แม่งขาย
รู้สึกดีมองรถตัวเองแล้วมันสวยขึ้นนะครับชอบ แต่ว่าแค่มันมองไม่ชัดอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวนิดนึงคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามครับเจอกันคลิปหน้า